มาเรื่องแล้วครับ งานนี้ต้องบอกว่าเกมการเมืองที่เล่นแรงจนเข้าเนื้อตัวเอง ล่าสุดฮุนเซนผู้นำกัมพูชาเล่นใหญ่ประกาศแบนน้ำมันจากไทยปุ๊บ วันรุ่งขึ้นรีบบินด่วนไปสิงคโปร์โพสต์รูปโชว์ว่าไปเจรจาหาพลังงานให้คนในชาติ แต่หารู้ไม่ว่าการเดินเกมครั้งนี้มันมีเรื่องสุดพีคซ่อนอยู่ครับ เพราะน้ำมันที่เขาจะไปขอซื้อจากสิงคโปร์น่ะ ส่วนใหญ่ก็มาจากประเทศไทยเรานี่แหละครับ แถมตอนนี้ยังมีข่าวลือสะพรั่นอีกด้วยครับว่าสิงคโปร์ไม่ขายให้ด้วยซ้ำ เรื่องนี้มันตลกร้ายยังไง ทำไมเขาถึงเดินเกมพลาดขนาดนี้ เดี๋ยวคลิปนี้สันติจะมาเล่าให้ฟังแบบหมดเปลือกลับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัด ลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ มั่งคั่งด้วยอสังหาโดยใช้ระบบการเงินฉบับคนที่ไม่ชอบเสี่ยงนะฮะ นี่คือสัมมนาที่ดีที่สุดของผมนะครับ การันตีด้วยผู้เรียนเนี่ยนับพันคนเลยทีเดียวนะ และเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับ การันตีความพึงพอใจนะครับ ถ้าเรียนแล้วไม่พอใจสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Property Expert Live ที่จะมาพูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับอสังหา ถ้าคุณรักอสังหาเราคือเพื่อนกัน พบกับผมสันติ เป็นพนักงานใหม่ของ Kim Property และเป็นลูกน้องอาจารย์ปุง ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงประเด็นร้อนแรงที่กระทบความรู้สึกของคนไทยทั้งประเทศ และก็แสดงให้เห็นถึงความเข้มแข็งของเศรษฐกิจเราแบบชัดๆเลยครับ ก่อนอื่นเลยเราต้องเข้าใจก่อนว่าทำไมฮุนเซนถึงต้องรีบร้อนบินไปสิงคโปร์ เรื่องของเรื่องมันเริ่มมาจากความตึงเครียดบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาที่เราเห็นกันตามข่าว
แล้วจู่ๆทางรัฐบาลกัมพูชาก็ออกมาประกาศกร้าวเลยครับว่า จะยุติการนำเข้าน้ำมันและก๊าซทั้งหมดจากประเทศไทย
เป็นการกระทำที่ดูเหมือนจะแข็งกร้าวมาก เหมือนจะบอกว่าฉันไม่แคร์เธอ เพื่อกดดันประเทศไทยของเรานะครับ แต่พี่ๆทราบไหมครับว่าก่อนหน้าที่จะแบนเนี่ยกัมพูชาพึ่งพาน้ำมันจากเรามากแค่ไหน ตัวเลขจากหลายสำนักตรงกันครับคือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ครับ ฟังไม่ผิด หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของน้ำมันทั้งหมดที่เขาใช้มาจากประเทศไทยเรานี่ครับ การกระทำแบบนี้มันก็เหมือนกับคนไข้ที่ประกาศว่าจะไม่รับยาจากโรงพยาบาลที่ตัวเองรักษาอยู่เป็นประจำนั่นแหละครับ แล้วผลที่ตามมาคืออะไรครับ หายนะสิครับ ทันทีที่ประกาศแบน ราคาน้ำมันหน้าปั๊มในกัมพูชา โดยเฉพาะที่ปอยเปตพุ่งขึ้นทันทีลิตรละ สี่ถึงห้า บาท ประชาชนโกลาหลแห่กันไปกักตุนน้ำมัน มีข่าวออกมาด้วยซ้ำครับว่าน้ำมันสำรองในประเทศอาจจะเหลือใช้ได้อีกแค่ เจ็ด วันเท่านั้น เศรษฐกิจที่กำลังเปราะบางอยู่แล้วก็เรียกว่าเสี่ยงที่จะล่มสลายได้เลยนะครับ แอบพอเห็นภาพแบบนี้ก็น่าเห็นใจนะครับ คนที่เดือดร้อนที่สุดก็คือพี่น้องชาวกัมพูชาตาดำๆ คนธรรมดาหาเช้ากินค่ำที่เขาไม่ได้รู้เรื่องไม่ได้มีปัญหากับคนไทยเลย แต่ต้องมารับกรรมจากเกมการเมืองของผู้มีอำนาจในประเทศของเขาเอง ซึ่งเราต้องย้ำตรงนี้นะครับว่าศัตรูของเราไม่ใช่ประชาชนกัมพูชา แต่เป็นระบอบการปกครองที่ไม่เห็นหัวประชาชนของเขาเองครับ ทีนี้พอรู้ว่าประเทศกำลังจะเข้าสู่วิกฤตน้ำมันทำยังไงล่ะครับ ก็ต้องรีบบินไปหาแหล่งพลังงานใหม่ ฮุนเซนก็โพสต์รูปตัวเองบนเครื่องบินส่วนตัวเลยครับ บินด่วนไปสิงคโปร์ บอกประชาชนว่าไม่ต้องห่วง เดี๋ยวไปเจรจาหาซื้อน้ำมันมาให้ เป็นการสร้างภาพว่าทุกอย่างยังอยู่ในการควบคุม แต่ผลเป็นยังไงครับ ตามข่าวหลักๆที่เชื่อถือได้จากหลายสำนัก รายงานตรงกันครับว่า การเจรจายังไม่บรรลุข้อตกลง หรือพูดง่ายๆก็คือไม่สำเร็จครับ เขาบินไปแต่กลับมามือเปล่า แต่ในโซเชียลมีเดียเนี่ยโอ้โห ไปไกลกว่านั้นอีกครับ มีข่าวลือหนาหูเลยว่า สิงคโปร์ไม่แค่ไม่ขายให้ ถึงขั้นเชิญกลับประเทศด้วยซ้ำครับ เขาบอกว่าเพราะเป็นผู้นำที่ไม่มีมารยาททางการทูต กลัวจะโดนอัดคลิปเสียงอีก อันนี้ต้องย้ำนะครับว่าเป็นข่าวลือที่ยังไม่มีการยืนยัน แต่ก็น่าคิดนะครับว่าทำไมถึงลือกันไปได้ขนาดนั้น มันสะท้อนภาพลักษณ์ในเวทีระหว่างประเทศได้เป็นอย่างดีเลยครับ แต่ประเด็นที่มันพีคที่สุดที่น่าสมเพชที่สุด มันอยู่ตรงนี้ครับ ทำไมต้องเป็นสิงคโปร์ เพราะสิงคโปร์คือศูนย์กลางการค้าน้ำมันที่ใหญ่ที่สุดในเอเชีย แต่สิงคโปร์ไม่มีบ่อน้ำมันเป็นของตัวเองแม้แต่บ่อเดียวครับ เขาเป็นพ่อค้าคนกลาง เขาทำธุรกิจโดยการนำเข้าน้ำมันดิบมากลั่นแล้วส่งออก หรือไม่ก็นำเข้าน้ำมันสำเร็จรูปมาเพื่อที่จะขายต่อทำกำไรจากส่วนต่าง แล้วพี่ๆทราบไหมครับว่า ใครคือผู้ส่งออกน้ำมันสำเร็จรูปรายใหญ่ที่สุดของไทย ประเทศไหนที่เราส่งออกน้ำมันให้มากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งคำตอบคือสิงคโปร์ครับ เห็นภาพหรือยังครับ การที่ฮุนเซนบินไปขอซื้อน้ำมันจากสิงคโปร์ก็เหมือนกับคุณหนีออกจากบ้าน แล้วไปเคาะประตูบ้านเพื่อนเพื่อขอยืมเงิน หารู้ไม่ว่าเงินที่เพื่อนจะให้ยืม ก็คือเงินที่เพิ่งยืมมาจากบ้านคุณนั่นแหละครับ ต่อให้สิงคโปร์ขายให้จริง ๆ ก็มีความเป็นไปได้สูงมากครับว่า กัมพูชากำลังจะซื้อน้ำมันไทย ที่อ้อมไปสิงคโปร์ก่อน แล้วโดนบวกค่าขนส่ง ค่าการตลาด ค่าพอค่าคนกลางเข้าไปอีก เรียกว่าเจ็บแล้วไม่จำ แถมยังต้องจ่ายแพงกว่าเดิมอีกครับ นี่คือความจริงที่น่าเจ็บปวดสำหรับเขา แล้วมันมีทฤษฎีที่ลึกไปกว่านั้นด้วยครับ ผู้เชี่ยวชาญบางคนมองว่า การแบนน้ำมันไทยอาจจะเป็นการสร้างสถานการณ์เพื่อเอื้อประโยชน์ให้กับบริษัทน้ำมันยักษ์ใหญ่ในกัมพูชา ที่ชื่อว่าเทล่า ซึ่งมีผู้มีอำนาจหนุนหลังอยู่ เพื่อที่จะได้ผูกขาดการนำเข้า และปรับขึ้นราคาได้ตามใจชอบครับ เป็นการหาผลประโยชน์บนความเดือดร้อนของประชาชนตัวเอง นี่คือเกมซ้อนเกมที่น่ากลัวมากครับ ที่น่าเศร้าไปกว่านั้นก็คือความพยายามที่จะพึ่งพาตัวเองของกัมพูชา ก็เคยล้มเหลวมาแล้วนะครับ ในอดีตเขามีโครงการขุดเจาะน้ำมันในอ่าวไทยที่ชื่อว่า Block A โดยร่วมมือกับบริษัทจากสิงคโปร์ที่ชื่อว่า Chris Energy แต่สุดท้ายโครงการก็ไปไม่รอด บริษัทล้มละลาย การผลิตหยุดชะงักไปในปี สองพันยี่สิบเอ็ด มันยิ่งตอกย้ำว่าการบริหารจัดการทรัพยากรของเขายังมีปัญหา และการที่ต้องวิ่งกลับไปหาสิงคโปร์อีกครั้ง มันก็เหมือนกับการย้ำเตือนความล้มเหลวในอดีตของตัวเองนั่นแหละครับ เรื่องราวทั้งหมดนี้สะท้อนให้เห็นความจริงที่ปฏิเสธไม่ได้เลยครับว่า ในโลกยุคใหม่ การเมืองที่แข็งกร้าวโดยไม่ดูพื้นฐานทางเศรษฐกิจ สุดท้ายก็จะย้อนกลับมาทำร้ายตัวเองครับ ประเทศไทยเราอาจจะไม่ได้โตเร็วหวือหวาเหมือนใคร แต่เรามีความมั่นคงทางพลังงาน เป็นศูนย์กลางการผลิตและการส่งออกที่สำคัญของภูมิภาคนี้ ความพยายามของผู้นำกัมพูชาที่จะใช้การแบนน้ำมันเป็นเครื่องมือทางการเมือง ไม่ได้ทำให้ไทยสะเทือนเลยครับ แต่กลับสร้างหายนะให้กับเศรษฐกิจและประชาชนของตัวเอง และสุดท้ายก็ต้องวิ่งไปหาพ่อค้าคนกลางเพื่อจะกลับมาซื้อของจากเราในราคาที่แพงขึ้น มันคือบทเรียนราคาแพงที่แสดงให้เห็นว่าใครกันแน่ที่เข้มแข็งและเป็นต่อในเกมนี้ครับ สรุปสั้นๆเลยนะครับ หนึ่ง ฮุนเซนโชว์เหนือ แบนน้ำมันไทยที่ตัวเองพึ่งพาถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ สอง ประชาชนเดือดร้อนทันที น้ำมันแพงขึ้นพรวดพราด สี่ถึงห้า บาท เสี่ยงขาดแคลนทั้งประเทศ สาม รีบบินไปสิงคโปร์เพื่อของง้อซื้อน้ำมัน แต่การเจรจาล้มเหลว แถมมีข่าวลือว่าโดนเชิญกลับอีกต่างหาก สี่ ความจริงสุดเจ็บปวดคือ สิงคโปร์เป็นลูกค้าน้ำมันอันดับหนึ่งของไทย ต่อให้ซื้อได้ ก็คือการซื้อน้ำมันไทยในราคาที่แพงกว่าเดิม นี่คือบทสรุปของเกมที่คนคิด คิดสั้นเกินไปครับ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับฟังครับ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ฝากกดติดตาม หากมีข้อผิดพลาดประการใด น้องสันติคนนี้ต้องขออภัย พอดีผมเพิ่งมาทำงานใหม่ อาจจะพูดอะไรไม่ถูกใจ ขอบคุณพี่ๆที่คอมเมนต์ติชมเข้ามา สันติจะนำไปปรับปรุงแก้ไข ส่วนใครสนใจเรียนลงทุนอสังหา แอดมาที่ ไลน์ แอท คิม Property Life วันนี้สันติมีโปรดีๆมาฝาก ใครสนใจสมัครสัมมนา แคปหน้าจอตอนนี้แล้วบอกแอดมินว่า ขอโปรสันติมีส่วนลดให้พิเศษไปเลยครับ สุดท้ายนี้ขอจากไปด้วยคำว่า ถือได้นานกว่าก็รวยก่อน สวัสดีครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัด ลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ ส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับ เพิ่มมูลค่า ข้อได้เหมาะคน สี่ ประเภทด้วยกันนะครับ คือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิต สร้าง statement อย่างดี แต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไร และข้อสองนะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้าง statement ไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับสามนะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจ ไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ ผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับ และมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะ ถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะแอดไลน์มาได้ที่ แอท คิม Property Live นะครับ หวังว่าจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับ ขอบคุณครับ